ขอบคุณพระเจ้าที่นำผมมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระคริสตธรรมเชียงใหม่ เป็นการเสริมสร้างชีวิตผมเอง เพื่อที่จะออกไปเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอบคุณคณาจารย์ที่ทุ่มเทและเสียสละเวลาในการสั่งสอน และมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับนักศึกษาทุกท่าน เมื่อผมไปเรียนที่นั่น ผมมีเพื่อนนักศึกษาเรามาจากหลายที่หลายแห่ง หลายเผ่า เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันในพระคริสตธรรมเชียงใหม่ อย่างที่สามผมประทับใจหลักสูตรของพระคริสตธรรมเชียงใหม่ ที่เสริมสร้างผู้รับใช้ของพระเจ้า ผมมีโอกาสได้เรียน และเห็นถึงการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างชัดเจน ย้ำถึงพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของผม